วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เป็นวันน้ำโลกนะคะ รู้จักประหยัดน้ำกันนะ ตอนนี้ไปสร้างรอยยิ้มกันดีกว่า การ์ตูนล้อการเมืองเขามากันแล้วค่ะ
อ่ะสวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะม่อมป้ากับการ์ตูนล้อการเมืองมาเล่นนะเจ้าค่ะ เอาละพ่อแม่พี่น้องยังไงก็ช่วยกันรู้จักคุณค่าของทรัพยากรน้ำกันด้วยนะเจ้าค่ะเอ้ยอ่ะแต่ตอนนี้เราจะไปหยิกแกมหยอกกับการ์ตูนล้อการเมืองฉบับแรกกันเลยดีกว่ากับเสียไทยรัฐวันนี้เสนอเรื่องอภิสิทธิ์ชื่อนี้คนไทยจ่ายแพงเอาดูสิดู ดูดูดูอำมาตย์กับคมช.ทำลายประเทศไทยโดยการทำรัฐประหารสี่เก้าเพื่อทำให้พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลแล้วทำการชูนายอภิสิทธิ์เป็นนายก
อ๋อแผนบันไดห้าขั้นนี่นะ
ปีห้าสามทำเสื้อแดงตายร่วมร้อยบาดเจ็บอีกกว่า สองพัน เพียงเพื่อจะรักษาเก้าอี้และอำนาจนายกของนายอภิสิทธิ์
ฮ่อใช้กระสุนจริงนี่นะ
มาปีห้าเจ็ดนี้จะย่ำยีและทำลายยี่สิบกว่าล้านเสียงของคนไทยที่ไปเลือกตั้งเพื่อให้นายอภิสิทธิ์ที่บอยคอตได้กลับมาลงสมัครเลือกตั้งเฮ้ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้
อ๋อโมฆะนี่นะ จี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 อย่าทำลายประชาธิปไตยสิคนละพวกท่านจีจี นี่หรือประเทศไทย
โอ้ยมอมปากก็งุดหงิดงุดหงิดเหมือนกันเลยนะเจ้าค่ะเอ้ยไม่รู้จะทำอย่างไรดี <laughs> อขุนเคืองในใจอะต่อไปตามกันที่ข่าวสดหนูนากับป้าแจ่มเจ้าค่ะ โอ้โหหนูนาเธอว่าจะมีการปฏิวัติไหมอ่ะหือ
อ๋อแน่นอนมีสิมันเริ่มโผล่ออกมาเลยนะ
โอ้โห เหอจริงเหรอรถถังอะเหรอหือหนูนา
อ๋อเปล่าหรอกคำตัดสินต่างหากเล่าจะทุย
แม่หน้ามันเขี้ยวจริงๆ <laughs> เอาต่อไปปิดท้ายกันที่เดลินิวกับการ์ตูนขาประจำโดยขวจ้ะค่ะ
ออบออบกกต.สมชายจับมือหกองค์กรอิสระร่วมกันหาทางออกประเทศแล้วนะ ออบออบโอ้ยไม่ต้องมาจับมงจับมือให้ยุ่งยากหรอกนะแค่ทั้งหกองค์กรเนี่ยแยกย้ายกันกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองให้บริสุทธิ์ยุติธรรมมาตรฐานเท่าเทียมแค่นี้ประเทศก็มีทางออกแล้วนะ
อหม่อมป้าเห็นด้วยที่สุดเลย <laughs> มาตรฐานเท่าเทียมแค่นี้ประเทศก็มีทางออกแล้วนะเจ้าค่ะแต่ว่าจะทำได้หรือไม่อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> ชิมิชิมิเอาละวันนี้ก็หยิกแก้มหยอกกันพอหอมปากหอมคอตอนนี้หม่อมป้าได้เวลาไปรองน้ำฝนก่อนดีกว่าเอาไปเลยล่ะและสวีดัสสวัสดีเจ้าค่ะ